มีการแปรรูปและเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตที่ได้จากแปลงโคกหนองนา ด้วย ครัวเรือนเป้าหมายทั้งสิ้น 506 คนนะคะจำนวน 10 รุ่นดังที่ ได้อนุมัติ ให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษ ดำเนินการจังหวัดศรีสะเกษ ได้กล่าวเปิดการอบรมโครงการ ขอกราบเรียน
เจ้าของพื้นที่ลุงเปียง ประธานเครือข่ายโคกหนองนา และก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านค่ะ ว่าแต่จริงหรือเปล่า กำลังทำ ค่ะ ร.9ในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะนะคะ ที่ได้ทำแปลงโคกหนองนา ซึ่งเป็นโครงการตามศาสตร์พระราชาตาม แต่ละพื้นที่ก็จะมีสภาพภูมิสังคมแตกต่างกันนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวโคกหนองนานะคะ มหาเถรสมาคมค่ะหลายวัดก็ให้ทำโคกหนองนานะคะ ของจังหวัดนี้ก็ทำจากเรือนเกือบทุกเรือนจำเลยนะคะ เรือนจำจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยผ่านไปทำอยู่ข้างทางนะสวยงามมากเลยนะคะศรีสะเกษยังมีอยู่ไหมคะ อยากตามไหม ตามอยู่เนอะมีแปลงโคกหนองนาที่กรมการพัฒนาชุมชนส่งเสริมระดับพื้นฐานจำนวน 1,226 ครัวเรือน ต้นไม้ กี่ระดับนะ ต้นไม้กี่ระดับนะ5ระดับนะคะ เราก็จะร่มรื่นบ้านกรมการพัฒนาชุมชนไว้หลายแปลง
ถ้าไม่มีคนพามันจะยายอย่าตั้งโรงเรียน
ค่ะ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะคะดิฉันขอเปิดการฝึกอบรมโครงการส่ง
โรคเจ็บป่วยสถานการณ์แบบไหน ก็เรียกว่าการแปรปรวนแบบสุดขั้ว เมื่อกี้น้ำท่วม เมื่อเช้าข่าวโรคอะไรนะโรคเห็บที่ประเทศจีนตัวขนาดนี้กว่าไข่ห่าน มันสำไรไข่ห่านบ่เคยเห็นไข่ห่าน ประมาณนี้ละมั้ง มันแปรปรวนหมดนะครับมันเสียสมดุลต้องพัฒนาที่ตัวเราก่อน ถูกไหมครับ แล้วเปิดเพลงให้
อะไรอะไรก็ดีที่โคกหนองนาศรีสะเกษ3 2 1
อะไรอะไรก็ดีที่โคกหนองนาศรีสะเกษ